สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแม่แอร์กับ Alex นะคะ Alex ก็จะมา อัปเดตพัฒนาการนะคะ อัปเดตพัฒนาการว่า ไปถึงไหนแล้วนะคะ ตอนนี้ Alex ได้ 5 เดือนนะคะ 5 เดือนเต็ม เอ้ย 5 เดือนเมื่อวาน 5 เดือนกับอีก 1 วันนะคะ เย้ ฉลองหน่อยเร็ว สิ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ ป้าป้านานาทุกคน พัฒนาการเด็กวัย 4 เดือนถึง 5 เดือนนะคะสำหรับ Alex นะคะ ตอนนี้สามารถ คว่ำได้นะคะ คว่ำได้เอง แต่หงายนะคะ หงายได้เองบ้างบางครั้งนะคะ แต่น้อยมาก ก็ทีนี้ก็จะร้องเรียกให้แม่มาช่วย พลิกหงายให้นะคะ เอกก็จะพยายามฝึกเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้นะคะ Alex ยังนั่งทรงตัวเองไม่ได้นะคะ แต่ว่า นั่งบนตักแม่แล้วก็ให้แม่ประคองก็สามารถนั่งได้นะคะ นั่งตัวตรงได้ นั่งประมาณได้ประมาณแบบนี้ค่ะ นั่งได้อย่างนี้ แต่ว่ายังนั่งเองไม่ได้นะคะ พัฒนาการด้านไหนอีกล่ะ แล้วก็พัฒนาการอื่นๆนะคะ อย่างเช่น พอคว่ำแล้วนะคะ ก็ชอบทำท่าเหมือนจะบินนะคะ ยกแขนขึ้น ยกแขนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนจะบินแล้วก็สามารถใช้มือยัน ดันพื้นขึ้นได้นะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถเหยียดตรงได้ประมาณอยู่ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ หัวเราะ ชอบคุยกับคนแปลกหน้านะคะ หัวเราะชอบคุยกับคนแปลกหน้า ยิ้มให้คนอื่นเวลาแบบมีคนมาคุยด้วยนะคะ แล้วก็ชอบเล่นน้ำลาย เป่าน้ำลายฟูดๆเลย แล้วก็น้ำลายไหลนะคะ ต้องใช้ผ้ากันเปื้อน แล้วก็ในวัย 5 เดือนนี้นะคะ เขา เหมือนเริ่ม ก็ไม่เชิงเอาแต่ใจตัวเองนะคะ เขาสามารถแบบบอกความต้องการของตัวเองได้มากขึ้นนะคะ ว่าแบบเหมือนเขาต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ โวยวายแล้วก็ร้องไห้นะคะ ถ้าแบบไม่ชอบหรือว่าถ้าหิวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จะโวยวาย ขอกินนมนะคะ อะไรอีกเนาะ แม่ไม่มีสคริปต์เนาะ ก็ใช้มือหยิบจับสิ่งของได้ดีขึ้นนะคะ สามารถแบบ จับของเล่นเล่นของเล่นได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้ นี่ไง Alex จับเล่นของเล่นได้นะคะ ได้ดีขึ้น แล้วก็ อะไรอีกเนาะ พัฒนาการด้านการนอนนะคะ Alex ยังนอนเองไม่ได้นะคะ เพราะว่าแม่ไม่ได้ฝึกเนาะ ก็ตอนกลางคืนก็นอนด้วยกัน แล้วก็ยังตื่นขึ้นมากินนมทุก 3 ชั่วโมงนะคะ ทุก 3 ชั่วโมง ตอนกลางวันก็ ยังนอนเองไม่ได้นะคะ ก็ต้องนอนกอดกันนะคะ จุ๊บเต้าแล้วก็นอน ถ้าเอานอนเองตอนกลางวันจะนอนได้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ บางที 5 นาทีเนาะ แต่ถ้านอน กับแม่นะคะ นอนด้วยกัน ก็จะนอนได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยค่ะ ทีนี้แม่ก็จะได้นอนด้วยนะคะ แต่วันนี้เรายังไม่ได้นอน วันนี้ แม่ลองเอานอนเองนะคะ ก็หลับประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็พัฒนาการด้านอื่นๆอะไรเองเนาะ ตอนนี้ Alex เริ่มกินข้าวแล้วนะคะ ไม่ใช่ข้าวค่ะ เริ่มกินอาหารเด็กเนาะ อายุที่ฟินแลนด์เนาะเขาจะมีอาหารเด็กสำหรับ 4 เดือนขึ้นไปที่ สำเร็จรูปสามารถป้อนได้เลยนะคะ แอร์ก็ลองให้ Alex กิน test ไปเรื่อยๆค่ะว่าแพ้อะไรบ้าง แต่สำหรับ Alex ก็กินได้ทุกอย่างเลย ยังไม่เจอ อาหารที่แพ้นะคะ แล้วก็ขับถ่ายได้ปกติเลยค่ะ สำหรับปริมาณอาหารแม่ก็จะให้กินประมาณ เริ่มแรกนะคะ เริ่มแรกจาก1ช้อนชาค่ะ 1ช้อนชา 2ช้อนชา เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ให้กินในปริมาณ 4-5 ช้อนชานะคะ ก็ 1 ครั้งต่อวันนะคะ อาหารมื้อหลักก็ยังเป็นนมอยู่นะคะ เป็นนมแม่ แล้วก็ ให้กินนมเสริมบ้างในบางวันที่ออกไปข้างนอกนะคะ แต่ถ้าอยู่บ้านก็กินนมมาม่า ยังไงควานหาของเล่น แล้วก็ เวลาเรียกนะคะ ยังน่าจะยังไม่รู้จักชื่อตัวเอง แต่ว่า จำเสียงจำ ใบหน้าคนในครอบครัวได้แล้วนะคะ ก็จะดีใจเวลาแม่มา หานะคะ มีอะไรอีกเนาะพัฒนาการ 5 เดือน ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับใครแม่ๆท่านไหนมี เทคนิคดีๆสำหรับการเลี้ยงลูกก็เอาไว้มาแชร์กันได้นะคะ นี่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ 5 เดือนเขาจะเริ่ม Alex จะเริ่มสนใจ สิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ สนใจผู้คนสนใจ สถานที่ใหม่ๆ ดูเขาแบบจะตื่นเต้นมากเลยนะคะ เวลาออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็ชอบใช้มือสัมผัสกับ สิ่งของต่างๆนะคะ อย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเหมือนจะใช้มือแบบเล่นอย่างเงี้ยค่ะ สัมผัสดู พื้นผิวสัมผัสที่แตกต่างนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอจบคลิปวิดีโอแค่นี้เนาะไหนสวัสดีป้าป้าลุงลุงน้าน้าหน่อยสิ สวัสดีค่ะ ไหนลองยิ้มสิ สวัสดีครับมัวแต่เล่นนะคะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ